อะไรคะ เออพี่ปวดเอา
อะไร อ้าวถ่ายแล้วเหรอ ตัดดอกไม้ดอก ต้องสวยๆนะ นี่เหรอดอกบัวตองเหรอ มาจากหาดใหญ่
ไม่รู้ดอกอะไรต่อดอกอะไรปนๆ
คือถั่วถั่วเขาไม่ ไม่หอม กินดูดิ นิดหน่อยดิ มาแล้ว แม่งอ่ะ
มันมัวจะกดอยู่
เออ
ต้องเปียก
กลัวอะไรวะ
อะไรวะ ไม่เนี่ยนะ มีจระเข้ไหมอ่ะ
ไม่มีครับ
ช่วยหาที่มีหน่อยสิ
แม่ถ่ายรูปด้วยนะ
ไม่เอากล้องมาเชื่อเลยก่อนแก๊ก
มันไม่มีกล้อง
ครับ
รอคนอยู่เหรอ
มีปลาไหมอ่ะ
นั่นแหละปลามีอยู่แล้วที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็มีปลา
เราไม่ได้เอาไอแพดมาถ่าย
อย่าถ่ายอย่าถ่ายเดี๋ยวหล่น
นะ
ยังย้อนแสงอยู่ เฮียเฮียซง เฮียซงไม่เอา เทปมาเปิดเพลงด้วยล่ะลูกค้าได้ชอบ เออเขา
เออนี่แล้วตกโอ้โห
คิดดูสิ
สี่สิบกว่าเองเหรอ
ร้อนร้อนเก็บเดี๋ยวร้อน
มีไฮเนเก้นลีโอนะคะ สิ่งด้านนี้จ้า เสียงก็มีนะคะ เขาอยู่ไทย อันนี้เขาเรียกว่าอาบน้ำร้อนอะไร
เออพี่เก็บอ่ะ เออผมคุยสนุกกันตาย คุยสนุกก็แกล้งตู้ไง
ไอ้นี่น้ำนี่มันไปออกตรงนู้นหรอ เนี่ยออกแต่ว่ามันคงคง
ไม้ไผ่ครับ ไปถัดแถวนู้นไม้ไผ่นี่ทำไม่ได้ครับผม มันเป็นไม้รถด่วนเข้าครับ
ใช่เนาะ
นี่เหรอใช่เหรอ
อืม
โอ้โห แล้วมันไม่
อันนี้มันมันเป็นรังเต่าแม่
ใช่
ดุ ดุด้วย
ตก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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
มือถือมึงกว่าจะเลื่อนนะกูพ้นไปนานแล้ว
จะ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 
เงียบ เขาบอกว่าให้เอากล้วย แหวนไว้ สอนรามร้องเป็น
สอนรามร้องเป็น
เก็บกล้องเก็บกล้อง นี่เหรอตื่นเต้นของคนหนุ่มๆ
อ้าว เชิวชิว สวยจัง
มีแปลกเว้ยบเปียก
เอาเปียกแล้วอันนั้นอันนั้นเปียกแน่แล้ว
ตรงนี้ระวังเยอะ
โอ้ยถ้าเธอหล่นลงไปจะให้ฉันทำไงอ่ะ
ตัวใครตัวมัน
กูถามว่าถ้าเรือรั่วครับ
เธอนึกว่าฉันฝรั่ง
เคยขึ้นไปไหม
ก็เธอเข้าบ้านไง
ผมเลี้ยงลิงไหมครับอยู่
ถ้ำที่ตั้งแต่เรามามีถ้ำนี่แหละที่ไม่เคยนอน
อยู่นู่นครับ
เนี่ยเหรอ แล้ว
หลบฝนได้ครับ
กลัว
ครับ
ไอ้นี่น้ำมันน้อยอยู่
มันไม่ขึ้น
ลด น้ำมันลดเยอะ
มันจะขึ้นแค่ไหน
ไอ้ของเราคนท้ายเรือเดี๋ยวดูนี่
วันนี้สด
น้ำ
น้ำวนอ๋อพี่หน้า เหนื่อยนะอย่างเงี้ย
เออ
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
ระวัง
เอ้ยเอ้ย
ไงเห็นไหมถึงแล้วล่ะ
ถึงอะไรอ่ะ อ๋อเห็นแพแล้วเออ นี่ไงแพขวามือ ให้ขึ้นนี่จริงหรือเปล่า อย่าพาผิดทางอ่ะ
แล้วเดี๋ยวเธอ อ่าแล้วคนนั้นน่ะ โอ้ชนะแล้ว เออบอกแล้วไม่เชื่อ อ่ะเธอจะขึ้นก่อนแล้วเปล่าขึ้นไปเลย เหนื่อย ไหนเจ้าของเรือ ไม่ให้ตังค์ทีอ่ะ ที่ลึกตั้งสองฟุตได้
มาตรฐานคือไม่ มันรักกัน แล้วก็ตั้งใจทำจริงๆด้วย
เฮ้ยคุณไม่ได้แกะไอ้นี่เหรอ
โอ้ย หนาวเหรอ
ไปเลยมึงไปแล้วกูคุมหลังกูไม่มีก็ไม่เป็นไรถ่ายตูด
เดี๋ยวเราถ่าย ต้นใหญ่มากอ่ะ
นี่ต้นเบา
สวยสวย ลงเหรอ ลงยากอ่ะ ไม่ลงดีกว่า อยากมอง ก่อน
หนึ่งสองสาม
รวมกันละพันหนึ่งพอดีเลย
พ่อถ่ายเปล่า
ไม่ต้องถ่ายวิดีโอไม่เลยถ่ายให้
เออ นี่วิดีโอเหรอ เย้
เดินมาเดินมา ที่นี่คือน้ำตกทีลอซูนะคะ
เอาวิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา มันต้องวางท่อน้ำ เออมันต้องวางระบบระบายน้ำให้มัน ไอ้นี่ไม่มี
ไปไม่ได้
ของคงอ่ะ
หลายคันแล้วนี่ เหลือคันเราคันเดียวเองตั้งนานแล้วไม่มีใครตามท้ายมา
เด็กรถเข้า
<laughs> โดดไปเลย โดดไปแล้ว เล่นเล่นเล่น <laughs> อีกยาวผมว่า
แข่งไหมล่ะ
เลิกกันบอกแล้วเห็นไหม ย่ำมาเลย